เมื่อวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติพึ่งตนพึ่งธรรม ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าคณะอำเภอทั้ง 7 อำเภอในจังหวัดปทุมธานี ได้เปิดศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี จำนวน 80 เตียง โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายประเทืองวงแจ้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่ และผู้แทนคลินิกเวชกรรมใจใส วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย มูลนิธิธรรมรักษา ภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และรับฟังรายงานการเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี Community Isolation for Monks of Pathum Thani Province โดยการสนับสนุนให้การอุปถัมภ์จากบริษัทสมายคอนเทนเนอร์อุตสาหกรรมจำกัด และผู้มีจิตอันเป็นกุศล โดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีได้กล่าวว่า เนื่องด้วยในสถานการณ์ปัจจุบัน คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งได้มีการระบาดระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก และมีแนวโน้มของจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลในการรับดูแลผู้ป่วย ดังนั้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ จึงได้ประสานความร่วมมือกับภาครัฐ เจ้าหน้าที่ภาคส่วน และภาคีเครือข่ายผู้มีจิตอันเป็นกุศล รวมหนุนเสริมการดำเนินงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี และถวายการดูแลพระสงฆ์สามเณรที่อาพาธติดเชื้อโควิด -19 ได้อย่างเหมาะสมตามเพศภาวะ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีจึงขออนุญาตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนี้ขึ้น นอกจากนี้ตลอดระยะเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานียังได้ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายดำเนินงานตามพระดำริในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในการหนุนเสริมอาคารสถานที่ โรงครัว อุปกรณ์ บุคลากร และปัจจัยอื่นๆ เพื่อช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการบรรเทาความเดือดร้อนในด้านต่างๆ อาทิ การสนับสนุนอาหารปรุงสุกใหม่ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ติดเชื้อโควิด -19 การจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม การจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด -19 ชุมชน ศูนย์พักคอยรอการส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 การบริจาควัตถุปัจจัย ถุงยังชีพ เวชภัณฑ์ สิ่งของจำเป็น อุปกรณ์ทางการแพทย์ การสงเคราะห์ รับฌาปนกิจศพ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นต้น เพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลด้านสาธารณสงเคราะห์ อันเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่สำคัญของคณะสงฆ์สืบไปครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทั้งทางเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะครับพร้อมด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกๆภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัด กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดศูนย์ที่ถือได้ว่าจะเป็นจุดที่ดูแลนะครับถวายการดูแลคณะสงฆ์ในจังหวัดปทุมธานีต่อไปครับ